ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อาณาจักรสวัสดีครับ วันนี้อาณาจักรมาทำอะไร
ไปเก็บเห็ด
อาณาจักรมาเก็บเห็ดไหนมองหน้าขึ้นมาหน่อย อาณาจักรเจอเห็ดหรือยัง
เจอ
เจอไหนเอาขึ้นมาดูซิเจอวสันเนี่ยจ้าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ได้แล้วหนึ่งดอกเห็ดผึ้งแม่มดจ้า ไปเอาไปให้ยายพิน ได้เห็ดผึ้งแม่มดหนึ่งดอก
โอ้
ตื้นเนี่ยมัน
มากันหลายคนนี่คุณประกรณ์ครับผมทำไม
โอ้ถืออันนี้
ไปพูนยายพินแม่ยายตายมากันเป็นกลุ่มมือนี้เอาไปให้ยายพินลูกข้างหน้าโน่น
มายายจะเป็นคนเก็บ
มีดอกเดียวเหรอยาย
อุ้ยเห็นดอกเดียว
น้อยๆก็บ่มีให้เฮาว่ะ
ธรรมดาถ้ามันเป็นตรงนี้เป็นหมู่นี่เนาะ
แม่นเห็ดอันนี้ออกเป็นหมู่ มื้อนี้เฮามาเข้าป่าหาเห็ดกันจ้า
แต่อยู่พ่อจะพอตามที่ดอก
เออ ไปเดินออกไป มีแววข้างหน้าเราจะได้อีกนะเนี่ยปะ
ไปเขาแก่ไม่ได้
ปะออกออกออกยังจะไปทางหน้ามันหกออกถนน
เนี่ยได้อยู่โอเคอยู่
เออใครอยู่เห็นละข้างหน้าอาจจะมี ปะเฮา
แกงบ่แกงกันแกงแน่นอนว่ามัน
ได้แกงแล้วดอกหนึ่งยายพินเราก็ใส่น้ำ2 โอเอา2 โอก็คือ2ขันจ้ะ
2 โอก็คือ2ขัน
<laughs> จ้ะไป วันนี้เรามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะ
น้ำของยายแล้ว
<laughs> ยายเห็นแต่เห็ดยายพอเห็นน้ำ นี่จ้ะ ร้อนถอดออกจีเล่ออกมา เอออาณาจักรมีเสื้อหลายตัวอยู่นะ ถุงมือถุงมือหล่น ไป
เอ้ยลงมาด้วย
รอมัวด้วย วันนี้อาณาจักรอยากมาเล่นปลาจ้ะ เลยพามาเล่นด้วย
ยังไม่ได้เคยไปป่าเลย
มาจับกดแล้วนะไอเอกรอ
รอแล้ว
ฉีดกันยุงก่อนบ่ฉีดกันยุงกันบ่ หลับตาหลับตา หลับตาดี
เห็นแล้วเหรอ
ๆเสร็จแล้วไปหนี มามองก่อน จิตกันยุงกันมดกันแมงก่อนจากเขาป่า
หายไปเลยนี่
จ้านี่จ้าอาณาจักรเจอเห็ดอุ้ยเห็ดอะไรน่ะเห็ดผึ้งไหนไหนอีมองดูหน่อยโชว์สิครับ แปวแมวมองมานี่หน่อย ติ้วไปเอาให้ยายพีนไป
มาลูกมาแม็กซี่นี่ดอกหนึ่งหนึ่งนะ
เก็บอีกดอกนึง เพิงเหลืองหรือเพิงอันนั้นแม่มดนี่ไหนอีมองดูอ๋อ
น่าจะไม่หมดนะนี่
ผึ้งแม่มด
จักก็พี่เองนึงจักนั่นน่ะดอกนึงนะ
ผึ้งแม่มดจะให้ยายพินยายพินตัดขา
มาลูกมา
อิหยัง
ไป
ยายพิน
ปนกันวะ
นี่ลูกดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
เยอะมาก นี่
ปนกันวะ
บอ
นี่ดอกหนึ่ง
ได้ป่นเยอะมากพุ่นข้าง
โอ้ย
เอาให้มองด้วยลูก
หน้าเอาให้ป้าป๊าถือนอให้ป้าป๊าถือถุงมือถุงมือน่ะเออไปเก็บ
ว้ายนู่น เอาข้างนึงเนี่ย
นั่นดอกหนึ่งอยู่ข้างหลังอาณาจักรนะเห็นไหมดอกเล็กๆนะ
ดอกนั้น นั่นไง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 ปฏิปฏิ ไปนู่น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 อู้อู้อู้ออกเยอะเลย
นี่ดอกหนึ่งลูก
เก็บเก็บ
นี่ลูกดอกหนึ่ง
เอายายพินตัด
ออกเป็นสายเลย เอาตัวนี้นี่ตรงนี้สองอันก่อน
เอาไอ้นี้ขาเน่าแล้วทิ้งทิ้งอาณาจักรเอาเต้นเลย
ดอกมันได้อยู่หรือมั้ง
ไปโน่นไปโน่น
เอาตัวนี้ตัวนี้ลูก
ไปตรงโน่น
อันนี้อันนี้
อู้เยอะเลยเยอะเลยอาณาจักรได้เก็บเห็ด
แล้วก็มีเนี่ยตัวนี้ดอก
โอ
ไหนไหน้ ว้ายเอ้ยอีมึงจะจับมาใกล้มัว
นั่นดอกหนึ่งลูกอันนี้นะ
ให้ยายพิน
ลูกมา
ปล่อยมันไม่เป็นไรอันนั้นเพิ่นจับอันนั้นยังก็ใบไม้จับเพิ่น ไม่ติดเพิ่น
เปี้ยเผื่อแล้วว่าเสียบอกคือทำมาเอาบ่ มาลูกมานี่ดอกหนึ่งลูก
แซ่บอยู่แต่ว่าข่อยบ่กินน่ะข่อยเห็นเจ้าตัวมักกันปีนั่นเจ้ามักนั่น
ไหน
นี่เลยลูกอุ้ย
ไง ยายตายน่ะแล้วมักอันเห็ดเพิงอันนั้นน่ะแล้วว่ามันกรึบดีไหนไหน
ว้า เห็นไหม จักนี่กับเมียว่าจัก
อุ้ยสวยมากปะ
มาแม็กซี่
ยายพินได้เต็มกำแล้วสวยมากเลยปะ
เต็มกำเลย เอาไม่เบเบ้
เบเบ้ก็เอา
เอาเลยเอาเบเบ้เลย
เพราะว่ามันอืด นี่ด้วยนี่ข้างหลังนี่เหยียบเหยียบเหยียบนี่นี่นี่ปฏิ นี่
ไหมลูก
อุ้ย
Yeah.
มา อันนี้เพิงน้อยอัน
นี่คือเห็ดเพิงเหมือนแม่มดเนาะเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่มีขา
เออไม่มีขาไม่เป็นไรยายพินเอาหัว
ไม่เป็นลูก ยายเอาหมด
ไป
เม็กซี่
โอ้โหโชคดีนะเนี่ยมาจะได้แกงอยู่
หลายดอก กลุ่มนี้ได้หลายดอกเลย
เนาะ
เฮ็ดยังก่อเฮ็ดเป็นก่อน
มองนี่นะย้ายมาปีใดก็มี
เฮ็ดซื้อเป็นไง
แต่ว่าเห็ดอันนี้ข่อยบ่เอาไงนี่นี่โอ้ยเห็ดตะปุบ่เอา
ก็ใช่แล้วนี่
งานมันมีกับที่
เห็ดตะปุ
ก็แม่นนี่นี่
เอาไหม เอามา
แม่มดที่กันเนี่ย
เออไปเจาะไป
เราอ่ะ
ดู มุมน้ำเจ้าน่ะย้ายมาปีใดก็เห็น เพิ่งแม่มดน่ะเพิ่งลังปีกับเพิ่งน้อย อ้าวพระเอกง่วงนอน
เก็บเห็ดก็หาว่าเห็นดอกเห็นว่าเนาะ
<laughs> นี่จ้ะ ต่างมาเดินเล่นจ้ะมาสำรวจป่า แต่ก็มีเห็ดจริงๆ มาแม่ยาย ดอกเห็ดข้างหน้านี่นี่นี่เจาะ
นี่ไหมลูกนี่ไหม
นี่นี่ดอกเห็ด
น้ำมันก็หลายหลาย
ระวังน้ำ อาณาจักรเจออีกแล้วค่อยๆดึงนะหัวจะหลุดอู้ไหนอีมองดูสิ มีอีมัสด้วยเอาไม้เขี่ยออกสิอีมัสน่ะ
ไม่อ่ะ
ไม่อ่ะ
ไม่อยากให้ตาต้าตาย
จะตายเคลียร์เกินโอ้
มีเจ้าของ ไหนมีดอกเดียวนี่หรือ
มันก็ขึ้นดอกเดียวคนมีเจ้าของ
ปะออกไปทางนั้นปกติอันเฮ็ดอันนี้นะ
ระวังนะลูกน้ำจะมันโอ้
ออกเป็นกลุ่ม ไปออกไปนี่อีกเลย
เก็บกินก่อนเม็กซี่
ไป เอาผู้นั้นเราเก็บแต่ของกิน
อืม
ออกทางเดิมเฮาย้ายตายมันไปโอ้อันย้ายพีนมันออกก็ได้
น้ำ
ไปนู่นไปข้างหน้านู่นมันไปไม่ได้
ไปได้ไรเนี่ยแค่น้องเห็นนี่เนาะ
เฮ็ดอันนี้ล่ะ เฮ็ดย้ายพินน่ะ ไปป้านั่นน่ะไม่แต่อันนี้เอาไว้ต่อย <laughs> เฮ็ดย้ายพิน พ่อเพิงขาลายหมวกดำตอกหนึ่ง
ป๊าป้าอยู่ไหน
มาออกมามันหกปะ
ป๊าป้าอยู่ไหน
ปลาอยู่ข้างในปะออกทางเดิมเราไปดู ข้างหน้าต่อ มันหกมองนี่ ปะออก ไปหามองแปนๆดีกว่ามองนี้หกโพด
ตรงนี้
อุ้ย นู่นแหละไปข้างหน้าพุ่น
วันละ2-3 ทุ่มแม่
เห็นไหมแปนๆน่ะบ่แน่เด้ลงไปลุมพุ่นอาจเห็นเด้
ว่าอยู่ข้างแหมันยังมีเกิดอยู่เนาะ
นี่อาณาจักรเห็นแล้วอีกดอกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มอง เฮ้ยสวย
เจอแล้วเหรอ เอานะ
อ่ะหยิบขึ้นมา
เอ้ย
ดึงระวังหัวหลุดค่อยๆค่อยๆสองมือก็ได้
ใส่ถุงข้างเดียวมัน
ช่วยกัน อีกข้างก็ไม่เอามาใส่
โอ้ยเบิ่ง
หักสอง โยกโยกน่ะ เราอยากจับจ้ะอ่ะหยิบขึ้นมา
นี่ไง
เราอยากเก็บเราอัน
เออ
บ่ได้มาโดนเราเก็บไป
ใกล้ๆหน้า
สวยมากเดี๋ยวต๊อบเดี๋ยวอีมองถ่ายรูปให้
ใกล้ๆหน้าตัวเองสิ
ไป ถือไปเดินไป ถือไว้เดินไปให้ยายพีนถือไว้ อีกไปฝั่งนี้
งานที่มาบ่เห็น
บัวย่างขึ้นมาเห็นแต่เห็ดอันอย่างบูตายเบื่อนะ
เออแม่นจะเฮ็ดอันนี้ล่ะ
หลายหลายเห็ดตายเบื่อคือเห็ดเพิงแต่พี่ออกมาทางนี้เอก
นะ
อีกแล้วเอาแม่ นี่อย่างพอเมือง เอานึกว่าห้องคอยเอาแม่เอกเร็วเร็ว สวยมาก ใส่ถุงมือข้างนึงไม่ต้องเอาออกเลยเอาอันแรกก่อนเอาอย่าเอาให้หัวหลุดนะเอาข้างล่างเลย
ข้างล่าง
งามงามใหญ่ เห็ดอันแม่นละเนาะนี่ได้อันเดียวกับอีเจาะเก็บอยู่นี่ไงโอ้สวยมาดูดิ
แม่นบ่
เห็ดไอ้ขาลายหมวกส้ม
แม่นแท้แม่นบ่
แมนแท้นี่อันหนึ่ง สวย เอ้ยเก็บงามแต่เบิ่งเบิ่งดู นี่น่าฮักน่าฮักไปเอาให้ยายพิน
ข้อยก็ว่ามันเป็นจังซี่ข้อยว่ามันแม่นบ่ขึ้นมาแล้วคือจังบ่เป็นตาแม่น
แมน
ดีแล้วเหรอ
ซั่น
อุ๊ยอย่าเพิ่งถอดออกเดี๋ยวก็เผื่อเจออีก เห็ดส้ม
นี่ว่าขาลายแม่นอยู่
ขาลาย จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเจอเห็ดอะไรอีกแล้ว อาณาจักรบ่ได้มาเก็บอาณาจักรนั่งอยู่ข้างนอกกับพ่อเพิ่นเมื่อยโอ้โหเห็ดผึ้งผึ้งขาลายนี่แหละจ้ะ ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลายแซ่บเหมือนกันจ้านี่ มีอีกไหมมีเพื่อนไหมนู่นจ้ะสองสามดอกพุ่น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 นอนคูรูอยู่พุ่น ไหนไหนไหน นี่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  อู้พุ่นน่ะถูกกินหมดละ ถูกกินหมดละ บ่ พุ่นดอกหนึ่งอุ้ยตายตายยุงจับหน้าผากป๊าดดอกนี่ค่ะ ขาแม่ น่ะ โอ้ย เนี่ยคือจัง เป็นตาเอายากแท้ นี่จ้ะ นี่ เอ้ย สามดอก สามดอกสี่ดอกเอาดอกหนึ่งเอาไม่ได้ สี่ดอก ยุงจับหน้าผากไอ้ยายสี่ดอกเห็นสี่ดอกได้สามดอกคล้ายคือกันดิยาย
ไปทำซีนพุ่น
ข่อยก็ว่ากินได้แล้วตระกูลเดียวกันนั่นละนี่ ป้าป้าออกไปทางนั้นพุ่นไป
แล้วจะเก็บง่ายทุกวันนี่นะ
ง่ายซื้อมันบ่มีให้เฮามาเอา จักแม่นอีหยังบุหั่นน่ะเบิ่ง
อืม
อุยูไอเนี่ยพายหยังบุนี่
ไข่ถุงนี่แหละ
<laughs> นี่จ้ะ ย่างไปย่างมาจนเมื่อยพ่อเห็ดอีกดอกหนึ่งเห็ดอีหยังนี่เออเออเออน้ำมาไปเบิ่งดูนี่ อู้สองดอกน้อย สองดอกน้อยนี่ ผึ้งบ่เบิ่งดู อ๋อผึ้ง ผึ้งอันนี้ สิขมบ่จ้านี่ พ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ผึ้งอันนี้ บ่รู้ว่ามันสิเป็น มันสิขมบ่เนาะจ้ะ ผึ้งอันนี้บ่เคยเห็น บ่เคยได้เก็บนะ ทุกปีนะ ไปลองเบิ่ง ไปให้ยายพินเบิ่ง ยายพินกินโอ้โอ้อยู่ทั้งหน้า มามา อุ้ย เอามาให้ดูด้วยนะมาให้พ่อแม่พี่น้องดูด้วยหันมาเจาะ ว้าวผึ้งเลือดสวยมากเดี๋ยวมามองถ่ายรูปก่อนสวยแท้ ไปให้ยายพิน นี่ล่ะป้าเห็ดผึ้งเลือดหาเบิ่งดู
เมส
โอ้
บัดนี้
กินเยอะ
บาดสิได้เฮามาได้น้ำถนนนี่บ่ยาย
หมุนป้าน่ะนาแลนาแล
หมุนปานบ่ให้เฮาบ่
ลำบาก
โอ้โหสาย
เอ๊ะ
สาย
ไป
ฟัง
เอาใส่ให้มามองแม่ผู้ใดเอาออกมา
มอสิ
เอาออกเฮ็ดหยัง
ดูที่เจอมันอยู่ไหน
มันเป็นเฮาตาบ่ดีอะซื้อบ่
เนาะหรือว่ามันออกอยู่เด้
โอ้
อันหาแท้ๆบ่เห็นบาดบ่หานี่บ่จังเห็นบ่
สี่คนก็บ่ได้เพราะเป็นตาหนึ่งก็สิบ่จัก
โอ้แต่แม่ใหญ่พินโอ้แม่ใหญ่ตายกับซี่ตาแล้ว
เออ
7
<laughs>
1
แปดตา
7
เฮ้
1
ย
ซ้ำสองซะถอดออกไปหงเลย
7 1 7 1 7
<laughs>
ดอกแง่ข่อยงามๆทุกวัน
เนาะให้ยายพินได้เซิงใส่เนาะ
7
เพิงเลือดกำลังออกงามๆเลยเนาะ ที่กิ่งเพิงเลือดน่ะคันเพิ่นได้ออกเพิ่นสิออกเป็นหมู่นะ
แต่มันไม่ออกนะสิ
หมู่เพิ่นจ้าเดินมาเจออีกเห็ดส้มขาลายหมวกส้มเอาไหม หยิบเลยใส่ถุงมืออยู่แล้วหยิบเลยอ่ะ
ถูกไหม ถูกไหม
เอาใส่ถุงมือ มัวผูกกันใส่เลยใส่เข้าไปใส่เข้าไปเลยเออใส่เข้าไปเลย มาจากมัวใส่ถุงมืออยู่จ้ะ นี่คนเก็บใส่ถุงมือก่อน บ่ได้ใส่ถุงมือก็ไม่เก็บ
ได้
หักมันลงก่อนล้มมันลงก่อนเออ ปึ๊บสวยมากไหน เอออย่ามาใกล้มันมองไม่เห็นสวย ไป
เจอแล้วเหรอ
ไป ไปเดินไปให้ยายพิน
อยู่ไหน
โน่นข้างหลังดักแย่ไม่ใช่หรือยายพินไปนะเดินเอาไป
ไม่เห็น
มาทางนี้เดินอ้อมไป
นี่
อุ้ย ไปให้ยายพินไปหาป้าป๋าทางโอ้ยเห็ดดิน
จะออกจะได้หลายปีรถลูกเอ้ยรถลูก
แถวนี้เป็นตาเห็ดหลายๆแต่เห็ดไตเบื่อพุ่นน่ะเต็มเลยนะ
อุ้ยสวยจังเลยเม็กซี่
อ้าวอีป๋าไปไหน
หาย
หายแบะ
เรียกสิ
ป้าป้า
นู่นป๊าป๊านะ
ไหน
มองไ่เห็นดิน่ะ
บ่เห็น
มาทางนี้
เนี่ยยืนหันหลังให้อยู่
ไป
นั่น
พูนไปทางยายพิน มันถึงจะออกเห็ดนะเออขึ้นไปข้างหน้ายายพินเดินไปตรงนู้นแหละ
ตามอย่างนี้
เป็นตะออกเห็ดไอ้ส้ม ป่าเห็ดส้มข้างบนนี้น่ะ มา
ตามยายพี่น้อง
ปัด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 เบิงพ่อเห็ดยักษ์ ยายมาจับเบิงแม่แข็งบ่
ยังเอาเลยแหละ
ปา ดยายเจ้าเสียวไปกินเบิงดูวัดมือดู ปาด ใหญ่ก่อนฝ่ามือ
แข็งแข็ง
แข็งแม่นบ่จับพื้นมาจับกล้องมันนี่เด้เอียงก็เขาห้องนะ ท้องมันนะ ปาด
เอา
<laughs> หัวข่อย <laughs> หัวข่อยยายพินแล้วเสียวอยู่บอกว่าซั่น
ดอกใหญ่มาก
มาสิโอ้อาณาจักรทำอะไร
ในทางค้นยาง
เก็บเห็ดเหรอใสใสเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อนใส่ดอกเห็ดนะเจาะ ปาด
อยู่ในป่ามันมี
อะไร
คือมางามแท้ดอกเห็ดนะ
ทำไมมัน
เอาเก็บ
อะไรนะ
เกิดอยู่กลางเดินถนนอย่างเงี้ย
เก็บเก็บให้มันได้หมด อย่าให้มันหักหัวหักนะเอาสวย
แล้วรถมันก็ไม่มาด้วยนะ ฮะ
ๆรถใจสิเข้ามาป่าเห็ด
มอประแมนรถจักรยงก็ยังอยู่กับปันปันนี่แหม่
โอ้บอ
เข้าสิบนแต่ข้างขาวละ
เขาก็สิเห็นเห็ดแล้วก็เขาสิอ้อมหนีจากมันน่ะยาย
เอา มันเท้าก็เรียนใส่
มันจับหญ้ามันก็เลยไม่ออก ใส่กับหน้าสิ
ทำไมรูปหล่อเหมือนเห็ดจังเลยนะเห็ดกับหน้าคนอุ้ยอะไร
อ่ะ เอาตื่นอันนั้นแมงเอาจับไม่จับไม่
หัวฝรั่งเก็บเห็ด
<laughs> ไปเอาไปให้ยายพินใช่เสร็จแล้ว
เนี่ยเหรอ
อุ้ยอย่าหัวฝรั่งเก็บเห็ดเด้
ตื่น เราตื่นนั่น
เม็กซี่โอ้ยแต่มันงามหลายงามโก
งามแท้งามบ่แม่งามก่อนหมู่บ่
งามก็เหมือน
<laughs>
อยู่ในป่าบ่ออกวันนี้เขาย่างเก็บลำพังออกซะนะ
เก็บเอาน้ำทางนี่ล่ะแต่เจ้าก็ยังไม่เห็นเนาะเป้ตั้งอยู่โตดโปดอยู่
ผมไม่อยากเดินแล้วเย็นกว่าหมด
อะไร
ไม่อันเดียว
ปลาอุ้มอีเจาะนิดหน่อย
โอ้จุกฟัง
เอา จ้าเดินไปเดินมาเจออีกหนึ่งดอกไม่กระทิ่มตูด มาอาณาจักรมาเก็บหน่อยเร็วสวยมากเลย ถุงมืออีกละ <laughs>
ยังกลัวเห็ดเยี่ยน
ย่านกลัวเห็ดเปี้ยน
ไหน
นั่นไงดอกบักเอฟเลย
ฮะ
อุ้ย ดึงออกมา ว้าวมาให้ดูด้วยโอ้ทำไมมันมีแต่ใบไม้ข้างล่างเอาออกที่ใบไม้ทำไม ไม้เยอะจัง
เดี๋ยว
ว้าวสวยไปให้ยายพิน เห็ดพึ่งไงคะไอ เห็ดพึ่งแม่มดเนาะ
แม็กซี่โอ้หล่อเหมือนคนเก็บเลย
เห็ดพึ่งแม่มด ดอกบักใหญ่มากเลยไปเดินไปฝั่งนี้ไปออกไปถนนกับป๊าป๊า
แล้วก็เราทำอีโมชั่น
มาอย่างนี้แหละอีหมองจะมายังไง ขอบคุณค่ะ